กาศเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ รอบบ้านนะคะ นกกาบินกลับรังนะคะ <laughs> บิน บินสูงนะคะ เมย์ก็ส่องไม่ถึงนะคะเพื่อนๆ ซูมไปนะคะ อันนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ หกโมงกว่าแล้ว ตอนนี้ด้านหลังบ้านนะคะ ไม่ ไม่ใช่ด้าน ที่พระอาทิตย์ตกนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินเลาะไปดูนะคะ วันก่อนเมย์เห็น ต้น มะลิซ้อนนะคะ ออกดอกนะคะ หอมนะคะ แต่มันมีดอกเดียวนะคะ วันก่อน ไม่รู้ออกเพิ่มมาบ้างหรือยังนะคะ เดี๋ยวไปส่องกันนะคะ ก็ว่าน สิบทิศก็สี่ทิศนะคะ เริ่มออกแล้วนะคะ ดอกตูมๆเริ่มออกรุ่นใหม่นะคะ รุ่นเก่าโทรมไปแล้วนะคะ นี่ตูมนะคะ มีหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกนะคะ หลายดอกนะคะ ก็มีหลายดอกอยู่นะคะ แล้วก็นี้ก็ ออกอีกแล้วนะคะ นี่คนละรุ่นกันนะคะ คนละรุ่นกันนะคะ เพราะว่าเมย์มาอยู่ที่นี่น่าจะเดือน <laughs> ชนเดือนวันที่ ยี่สิบสี่นะคะ มันก็จะร่วงมันไปนะคะ เริ่มร่วงไปแล้วนะคะ ดอกโมกนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกโมกเริ่มโทรมไปแล้วนะคะ แต่ยังส่งกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ เสียงนกเสียงกา ซุ้ม ซุ้มด้านหลังบ้านนะ เป็นหน้าบ้านของบ้านน้องนะคะ แต่ว่าเป็นด้านหลังบ้านของบ้านเมย์ ก็ปลูกต้นไม้ <laughs> เป็นพวกว่านนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกว่านพวกนี้นะคะ ไม้เลื้อยนะคะ มีต้นมะกรูดนะคะ ก็ต้องค้ำไว้เลยนะคะนี่นะคะ เพราะว่ามันต้นมันเอ็นนะคะ หลายสิบปีมากๆเลยตั้งแต่พ่อเมย์ยังมีชีวิตอยู่นะคะ นี่ก็เป็นเข็ม พันเล็กนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกจะเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะคะ เข็มไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะคะเนี่ยดอกเขาจะเล็กแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่มาจะมาพามาชมนะคะมะลิซ้อนออกดอกหลายดอกนะคะ แต่ว่ายังตุมๆเลยนะคะ ยังตุมๆเยอะเลยนะคะนี่ ยังเป็นดอกตุมๆตุมๆเดี๋ยวถ้าเกิดออกมาพร้อมๆกันนี่หูน่าจะหอมนะคะนี่นะคะ เป็นดอกตุมๆเยอะเลยนะคะนี่นะคะ มะลิซ้อนค่ะ วันก่อนเขาออกจนโทรมไปแล้วดอกหนึ่งนะคะนี่นะคะ แต่กลิ่นยังหอมชื่นใจนะคะมะลิซ้อนโอ้ออกเป็นตุ่มนะคะ ออกเป็นตุ่มๆตุ่มๆเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็อีกไม่กี่วันคงแบบ สะพรั่งนะคะสะพรั่งค่ะต้นนะคะนี่นะคะ นี่ก็โมกนะคะต้นนี้ต้นเล็กนะคะ ออกยันโคนต้นนะคะ ดอกโมกนะคะ หอมเย็นชื่นใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ ชมต้นไม้ <laughs> ชมต้นไม้ดอกไม้นะคะ ด้านหลังบ้านยามเย็นนะคะฟังเสียงนกเสียงกา ท้องฟ้านะคะ นกกาก็บินกลับรังกันนะคะนี่นะ เห็นแบบ <laughs> ซูม ซูมท้องฟ้านะคะ ก็ส่อง ส่องนกนะ เอกก็ไปส่องตะวันนักตกดินแล้วนะคะเมื่อกี้ หน้าบ้านมาแล้วนะคะตอนนี้ก็เข้ามาด้านหลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาชมบรรยากาศ หลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟ้าเริ่มนะคะเริ่มหลัวๆแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านหลังด้านหลังนะคะด้านหลัง มันก็ติดกับพื้นที่ของ บ้านญาตินะคะรั้วกั้นเหมือนกำแพงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็โอเคนะคะ พาเลาะชม บรรยากาศวันนี้น้องสาวอยู่น้องก็ไล่รดน้ำต้นไม้อยู่นะคะนู่นนะคะ ด้านนู้น <laughs> น้องสาวเห็นไวๆนู่นนะคะต้นมะม่วงนู่นนะคะ ก็อากาศร้อนมากนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้ก็ต้องรดให้ชุ่มกันเลยนะคะ นี่ก็มะนาวก็ออกลูกนะคะ ไม่รู้ร่วงทั้งหมดแล้วหรือเปล่านะคะต้นใบเยอะนะคะ ใบบังหรือเปล่าหรือว่าร่วงไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็ไม่ได้ออกมาดูหลายวันช่วงน้องอยู่เมย์ก็ไม่ได้รดน้องก็จะรดเองนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ ใบเขาบังนะคะ ใบบังนะคะโห ใบมันเยอะนะคะเห็นลูกนะคะ วันนั้นเมย์ดูมีอยู่หลายลูกอยู่นะคะแต่ว่า ใบใบเขาบังอยู่ ใบเขาบังนะคะเพื่อนๆค่ะ เดินเลาะชมนะคะบรรยากาศนะคะ รอบๆบ้านยามเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะ เดินเลาะ <laughs> รอบบ้านยามเย็นนะคะชมต้นไม้นะคะดอกไม้นะคะสวยงามยามเย็นกับเมย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจเมย์ด้วยนะคะเมย์กล่าวขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ